นะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ ความสามารถพิเศษยอดเยี่ยมได้แก่หมายเลข
แป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งประกาศนะคะรอซาวก่อนค่ะเพราะมันต้องยิ่งใหญ่แล้วค่ะ
ใครจะซาวใครจะจกคะ
ฉันได้
แต่
ใช่
The Best Challenge Number หมายเลข 17 ค่ะ 17 นะคะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องเติ้ลด้วยนะคะ
ความสามารถยอดเยี่ยมค่ะ ขอบคุณคุณเคชนแดนด้วย ขอบคุณคุณกุ้งซีโอนพเก้าไทยแลนด์ค่ะ
ขอกลับ
ผู้สนับสนุนรางวัลความสามารถพิเศษยอดเยี่ยมนะคะ ขวัญใจประชาชนค่ะนะ
ได้รับเกียรติจากน้องก้านตองนะคะเป็นผู้มอบรางวัลและมงกุฎค่ะ
ค่ะธิดาสารตายาย 2565
ใช่ค่ะคุณแม่ใช่ค่ะ
ถูกต้องใช่ไหมคะ ขวัญใจไทยลมได้แก่หมายเลข 37 ค่ะ
น้องลูกเม่นนะคะ
233 คะแนนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มีมงกุฎสายสะพายถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับรางวัลขวัญใจไทยลมสักค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะพี่
พูดกับใครล่ะคะ
พูดกับพ่อค้าที่กำลังเดินทางออกไป
นึกว่าพูดกับของรักษา <laughs> น้องมีองค์มีทรงมีเจ้าเนาะขอบคุณน้องก้านตองด้วยนะคะ
ค่ะแสดงความยินดีกับสาวงามด้วยนะคะ เอาละค่ะระหว่างรอผลคะแนนเนี่ยนะคะเดี๋ยวเชิญสาวงามนั่งนะคะประจำตามลำดับหมายเลขนะคะด้านหลังเก้าอี้เลยดึกแล้วหน้ายังฉ่ำอยู่เลยค่ะแต่งหน้ากับใครกันเนี่ย
ค่ะจากหมายเลข 5 ไป
โดมอนเมคอัพนะคะ
โดมอนเทพีลมศักดิ์จำแรง 2566 ได้แก่หมายเลข 33 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลข33ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ จะบอกก่อนว่าวันนี้สงสารคณะกรรมการจริงๆปวดหัวมากเมื่อกี้ครูปุ๋ยขอยาไมเกรนแล้ว ทุบๆใส่ใต้ลิ้นเลยเมื่อกี้นี้
ยินดีด้วยค่ะเธอได้รับรางวัลรองอันดับ 6 ค่ะ รางวัลรองชนะอันดับที่
ขอ
5 เราจะขอเรียนเชิญคุณอดิศรกอโปศรีค่ะเจ้าของธุรกิจการแพทย์นะคะเป็นผู้มอบรางวัลบนเวทีด้านนี้ลูกด้านนี้ลูกเธอเราควรจะบินกลับไปด้านนู้นนะคะให้นางงามอยู่ด้านนี้หมายเลข
ค่ะ ค่ะ หมายเลข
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 ไม่ใช่สาวค่ะ <laughs> หมายเลข 41 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลข41นะคะ
น้องชื่อน้อง
น้องภูมี่ค่ะ
ภูมิ
ดิฉันเป็น FC น้องอยู่ตอนนี้
นะคะ
สาวงามทุกหมายเลขเนี่ยคือจะบอกก่อนว่าความสวยเนี่ยทุกคนจะมีความสวยในแบบฉบับของตัวเอง
ค่ะรวมถึงน้องลี่ด้วยนะคะ
นะคะ แม
สวย่แบบสาวเพชรบูรณ์
แม่อย่าอวย
สวยตอนขึ้นมะขามหวาน
แม่
<laughs> พี่ก็ชอบ ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณนะคุณอดิศรนะกโพสีนะเจ้าของธุรกิจการแพทย์มาณที่นี้ด้วยค่ะลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณอานนท์ลานภูเขียวค่ะหัวหน้าสำนักงานปลัดนะได้ขึ้นมอบรางวัลให้กับสาวงามที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่4ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ และผู้ที่ได้ รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 เทพีหล่มสักจำแรง 2566 ได้แก่ หมายเลข 26 ค่ะ 26 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องลูกไม้นะคะหมายเลข26ค่ะ
ขยับมาเรื่อยๆแล้วใครจะเป็นผู้คว้ามงในค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะเรากำลังมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณอานนท์ล้านภูเขียวหัวหน้าสำนักงานปลัดนะคะ
ค่ะและลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณชัยวัฒน์บุญทองค่ะคุณครูจากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะขึ้นนะคะมอบรางวัลให้กับนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่3ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
และลำดับต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 เทพีหล่มสักจำแลง 2566 ค่ะได้แก่ หมายเลข 17 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องเติ้ลนะคะหมายเลข17ค่ะ
17 ค่ะ ขยับไปเรื่อยค่ะ3หมายเลขอยู่บนเวที1ใน3นั้นเธอจะเป็นผู้คว้ามงกุฎในค่ำคืนนี้
จากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมค่ะ ที่ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับสาวงามของเราค่ะ
ค่ะเนาะคุณจิ้งหรีดบอกว่ากระซิบข้างเวทีบอกปีหน้าเงินรางวัล
ค่ะ
50,000 แน่นอนนะคะปรบมือให้ด้วยค่ะ
โอ้โห และลำดับต่อไปค่ะ
เทพีหล่มสักจำแลงของเราปีหน้าจะ 50,000 แน่ๆนะคะ
และลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูประดิษฐ์คำชาค่ะคุณครูจากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลแก่สาวงามที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
รองชนะอันดับที่2นะครับในการประกวดเทพีหล่มสักจำแลงครั้งแรกบนเวที ในงานประจำปีของอำเภอหล่มสักของเราได้แก่ผู้ที่เข้าประกวดหมายเลข รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่หมายเลข37ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับนะคะ น้องลูกเม่นนะคะ
สองคนจับมือกันแล้วนะคะ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณครูประดิษฐ์คำชาคุณครูจากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศนะคะ
ค่ะ
เทพีหล่มสักจำแลง 2566 คนที่ไม่ประกาศเธอจะได้รองอันดับหนึ่งนะคะเราขอเรียนเชิญ2ท่านบนเวทีผู้มอบรางวัลค่ะท่านแรกคุณครูกิตติพงศ์ศรีวงชัยค่ะคุณครูโรงเรียนอนุบาลบึงสามพันมอบรองอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ และ ค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญนะคุณภูมินภูมิเพ็งนะ CEO ผู้บริหาร The Ellie Clinic ค่ะ
เป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศนะคะ
ค่ะ
เราจะมอบรางวัลชนะเลิศก่อนหรือรองก่อนคะ
เอาละค่ะ ชนะเลิศก่อนค่ะ
นะมอบมงก่อนนะคะแล้วก็รองอันดับหนึ่งจะมอบเป็นลำดับสุดท้ายนะคะผู้มอบรางวัลชนะเลิศ
ค่ะ ค่ะ
CEO ผู้บริหาร The Airy Clinic คุณก็สวยได้หล่มสักทุกคนต้องหล่อสวยไปที่ The Airy Clinic นะคะ
ค่ะ
เทพีหล่มสักจำแลงประจำปี 2566 เธอคือ คนแรก ของเทพีหล่มสักจำแลง ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลข
หมายเลข หมายเลข
หมายเลข หมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลข
5 ค่ะ
5ค่ะ ยินดีกับน้องละออด้วยนะคะ
รองอันดับหนึ่งกับหมายเลข16นะคะ
ขออนุญาตนะคะแสดงความยินดีนะคะกับสาวงามนะคะทุกๆหมายเลขนะคะรับมงกุฎนะคะซึ่งมงกุฎของเราเนี่ยจะเป็นมงกุฎที่เป็นอัตลักษณ์ของสาวไทยหล่มนะซึ่งจะมีโลโก้ของสาวไทยหล่มที่สวมซิ่นนะคะหัวแดงตีนกาดนะคะพร้อมกับนี่เลยเขาเรียกว่า
ยินดีด้วยนะคะ
ผ้า อะไรนะคะ ผ้าอะไรนะคะ ผ้าไส้ปลาไหลนั่นเองค่ะดิฉันจำได้ว่าปลาไส้ไส้เนี่ยแต่ฉันไม่มั่นใจชื่อปลา
ฉันขำลูกสาวก่อน
อะไรนะใช่ค่ะดิฉัน
หล่อนจะพูดทำไม
กลัวเป็นปลาไส้ตัน
นะถ้าภาคอีสานใต้เขาเรียกผ้าไส้เอียนนะคะ บ้านเราเขาเรียกปลาไหล
เอียน
เอียนนี่คือปลาไหลไงลูก
อ๋ออันเดียวกันเหรอคะ
เยียเยีย
ฮัน
เอียน เอียน
ออกแบบมงกุฎโดยคุณหมอหมูนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพนะคะร่วมกันนะคะ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ชุด CEO เราก็แสบตาเหมือนกันนะคะ
คือนางงามไม่สามารถฆ่า CEO ได้นะคะณจุดนี้
ถ้าเป็นภาษาไทยหล่มเนี่ยใช้คำนี้ได้เลยชุดวันนี้คอสตูมของท่าน CEO ค่ะเลื่อมมาบมา หมื่นตามมองไม่ค่อยเต็มที่เนื่องจากเลื่อมมาบมา
รองอันดับหนึ่งค่ะเรียนเชิญคุณครูกิติพงศ์ศรีวงชัยนะคะเป็นผู้มอบค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องภูมิใจด้วยนะคะ
เลข 10 นะคะหมายเลข16น้องภูมิใจเงินรางวัล 10,000 บาทนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต
ข้างบนหรือว่า
หลานเหรอคะ
โอเคค่ะ เอาเก้าอี้มาตรงนี้ไหมคะหรือไว้ข้างหน้า ข้างหลัง โอเคจัดเจ้าที่เตรียมเก้าอี้มาตรงด้านหน้าให้เรานิดนึงนะคะ
เดี๋ยวมี FC มอบดอกไม้ให้น้องภูมิใจใช่ไหมคะคนไหนคะ เบอร์16น้องภูมิใจคะรับดอกไม้จาก
โอเคค่ะ
เป็นหลาน
ลูกสาวเลยไหมขออนุญาตจัดนิดนึงตรงกลางเวทีนะคะละออ
เป็นหลานมีศักดิ์เป็นน้าเป็นลุงเป็นอาเขาคะ
โอเคค่ะ มาลูกมาขยับไปประกบสองข้างนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อคนนี้เป็นอานี้เป็นหลาน อ๋อ
ยืนก่อนนะยืนก่อนนะเอาภาพยืนก่อนเนาะเอาภาพยืนก่อนเข้าไปลุกเข้าไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทุกๆหมายเลขค่ะ
ยืนก่อนยืนก่อน ยืนก่อนนะแล้วค่อยนั่งนะ
แม่ดิฉันไปไหนอะ
ยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่เป็นคนจัดแถวอยู่
อ๋อโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะ